สวัสดีครับคนอาร์ตครับผมอยู่อาร์ตทางช่อง ChukChukChannel ครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะวันนี้ตั้งโชว์ก่อนเลยเป็นออกซิเจนกระป๋องนะทุกคนก่อนอื่นเลยขอบอกเลยว่าในช่วงเดือนเนี้ยหมดไปกับพวกนี้หมดเลย แมสเอยเจลล้างมือเอยแอลกอฮอล์เอยนี่ออกซิเจนกระป๋องล่าสุดก่อนหน้านี้ก็ชุดตรวจและ rapid test ก็ซื้อมาเก็บไว้แบบเดือนนี้ใช้เงินเยอะมากเลยแต่ก็เพื่อความปลอดภัยนะทุกคนเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงถ้าเกิดว่า มันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีแบบปัจจัยพื้นฐานที่เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะฮะนะก็ออกซิเจนกระป๋องก็เหมือนกันทุกคนเพราะว่าหลายที่เริ่มเหมือนเหมือนจะขาดแล้วนะแล้วก็ถ้าเรามีตัวเนี้ยเบื้องต้นเราสามารถที่จะแบบว่า ช่วยพยุงร่างกายเราก่อนหรือคนรอบข้างหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยเราช่วยเขาก่อนด้วยออกซิเจนป๋องนะขนาดเล็กแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปหาออกซิเจนที่มันเป็นถังใหญ่หรือว่าที่รักษาพยาบาลอื่นๆต่อไปได้เนี่ยผมว่ามันจำเป็นมากเลยนะช่วงนี้ ออกซิเจนกระป๋องเนี่ยก่อนหน้านี้นะก็จะใช้สำหรับคนที่เดินป่าปีนเขาขึ้นที่สูงๆไม่มีอากาศนะครับเล่นกีฬาเราออกกำลังกายนักกีฬามันเหนื่อยก็ต้องใช้ตัวนี้หรือแม้แต่คนที่ร่างกายอ่อนเพลียคนที่ไม่สบายนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูกันคือตัวนี้ผมสั่งมาสามกระป๋องนะตอนแรกเนี่ยเขามาส่งแบบตกใจมากเลยเพราะมันเบามากทุกคนนี่คือถ้าชั่งเนี่ยเอาเอางี้ดีกว่าสเปรย์กระป๋องที่เราฉีดหมดแล้วเนี่ยยังมีน้ำหนักหนักกว่าอันนี้อีกนะอันนี้คือเบามากแต่เพราะว่ามันเป็นอากาศเป็นออกซิเจน แต่มันก็มีวิธีดูได้ง่ายๆนะทุกคนก็คือเนี่ยถ้ากดมามา เนี่ย มีเสียงเนี่ยแสดงว่าโอเคใช้ได้ยังไม่หมดแต่ถ้ากดแล้วไม่มีเสียงเนี่ยแสดงว่าหมดแล้วราคากระป๋องละสามร้อยหกสิบบาทนะครับตอนนี้ซื้อมาเป็นยี่ห้อของลาเว่นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ก่อนตัวนี้เขาก็จะมีฝาพอเปิดมาปุ๊บฝาตัวนี้นะครับอ่ะมีสองชั้นอันนี้เป็นฝาปิด คือมันจะเป็นที่ครอบตรงนี้คล้ายๆแบบที่ครอบออกซิเจนเลยที่เราครอบมันก็จะมีด้านกว้างกับด้านเล็กนี่ตรงนี้อันนี้ด้านกว้างต้องไว้ล่างๆด้านเล็กไว้ตรงสันจมูกด้านบนนะทุกคนประมาณนี้ อืม อ่าเวลาตัวต่อเมื่อเราเอาด้านเล็กขึ้นตัวต่อตัวนี้มันจะมีจุกตรงนี้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลย ปึ๊บ เสียบเข้าไปนี่ก็อยู่ประมาณนี้แล้ว หลังจากนั้นนะครับเรากด กดตรงนี้นะครับแล้วก็นับกดตรงนี้ปื๊ดหนึ่งแล้วก็นับหนึ่งสองแล้วก็สูดหายใจเข้านะครับโอเคมา คือรู้สึกได้เลยว่ามีอากาศมีความสดชื่นเข้าไปอ่ะเดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งทุกคน ปึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการใช้งาน อาจจะมีคนถามว่า ออกซิเจนกระป๋องแบบนี้ต่างกับที่เขาใช้ในโรงพยาบาลยังไงนะครับสำหรับ ตัวที่ใช้ในโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นออกซิเจนที่เขาต่อจากถังแล้วก็ต่อเป็นสายยางเข้าไปครอบให้ผู้ป่วยตรงนี้ก็จะมีความชื้นนะครับ เป็นแบบน้ำก็จะมีความชื้น ส่วนแบบนี้มันก็จะเป็นแบบแห้ง แต่ถามว่าต่างกันมากไหมก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะครับ โอเค ปิดเดี๋ยวใช้งาน เขาบอกว่ากระป๋องหนึ่งก็ใช้งานได้ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะครับ ต่อการกดไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ หลังจากเปิดใช้งานแล้วนะทุกคนก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะครับ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ ใช้งานได้เลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ รอดพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน อย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ